สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม 7 บาปกันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมา PVP นะครับ ก็สำหรับตัวละครที่ผมจะมาใช้ในวันนี้นะครับ ผมจะมาใช้เป็นตัวโคลาโบนะครับ หรือว่าน้องเอมิเลียนั่นเองครับ เพราะว่าทีมเผ่าไม่ระบุนะครับ ผมรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยมันน่าจะกลับมาเล่นได้นะ เพราะช่วงนี้นะครับ meta เนี่ยมันไม่ใช่ทีมล้าง debuff แล้วนะครับ มันเป็นทีมโจมตีแบบบ้าคลั่งนะ ไม่ว่าจะเป็นทางดัตทัดมืดนะครับ หรือว่า King Harley Quinn นะ ทั้ง 2 ตัวนี้มีจุดอ่อนก็คือมันแพ้ทาง debuff นะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวไปดูทีมที่ผมจะใช้วันนี้กันเลยครับ ก็สำหรับทีมที่ผมจะมาเล่นในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาใช้เป็นทีมนี้เลยเพื่อนๆ จะเป็นทีมที่เน้น debuff เป็นพิเศษนะครับ จะมีเป็นโกเทอร์แดงนะครับ merlin ว่ายน้ำ เอมิเลีย แล้วก็น้องแรมนะ จะเห็นได้ว่าทุกตัวละครของผมเนี่ยมี CC หมดเลยนะ โกเทอร์แดงเนี่ยมีห้ามโจมตีนะครับ แล้วก็ merlin เนี่ยมีทั้งห้ามโจมตี พร้อมกับห้ามเพิ่มเกจด้วยนะ ถ้าเกิดใช้การ์ดเขาแบบเดียวกัน 3 ครั้งขึ้นไปนะครับ ส่วนน้องเอมิเลียเนี่ยก็จะมีแช่นะครับ แล้วก็สุดท้ายน้องแรมนะครับ จะสามารถ stun ได้นะ เรียกได้ว่าทีมเรานะครับ พร้อมหยุดศัตรูทุกรูปแบบนะสำหรับอาหารที่กินนะครับ แน่นอนผมกินเป็นอาหารเพิ่มค่า CC นะ เพราะว่าทีมนี้เนี่ยต้องการเปิดก่อนนะครับ คือถ้าเปิดหลังเนี่ยมีโอกาสบินสูงมากๆนะ ก็ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยเลย 3 2 1 ไปครับ โอเคครับมาเราได้เริ่มก่อนนะครับ ก็ทีมเขาก็เป็นทีมเฟสมาตรฐานเลยนะครับวันนี้มาพร้อมพี่เคียวด้วยนะ ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเรามีห้ามโจมตีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเน้นโจมตีเป็นป่าก่อนนะ เพราะว่า turn 3เนี่ยป่าเขาสามารถล้างทุกอย่างได้นะครับ แต่ว่าตัวอื่นเนี่ยมันติดได้หมดนะ debuff ก็เดี๋ยวเน้นโจมตีป่าไปเลยครับ โอเค
いい標本になりそうだ。
สำหรับ
優しくはできないわ。
merlin เนี่ยต้องบอกว่า damage เขาถือว่าเป็นตัว damage หลักด้วยนะ เพราะว่ามันแรงนะครับ ไม่ต้องรอท่าไม้ตายนะ แต่ว่าท่าไม้ตายเนี่ยยังไงต้องยกให้น้องเอมิเลียนะครับ น่าจะดีที่สุดนะ
俺から逃れる術はない。
โอเค ไม่เป็นไรครับเซลดิสหยุดได้หยุดไปมา ก็เดี๋ยวผมใช้โกเทอร์นะครับ3ใบเลย ได้ buff ขั้น 3 ด้วยนะครับ เพิ่ม stat พื้นฐานอย่างละ 20% นะ ก็ turn หน้านะครับ ป่าเขาจะเป็นอมตะแล้วนะ เดี๋ยวผมรวมน้องเอมิเลียเลยแล้วกันครับ ลดเกาะ3ขั้นครับ แล้วก็โจมตีทิ้งไว้แล้วกัน มา
おや
ไม่ใช่ลดเกาะดิ
そこまでよ。
ลดเกรด mana นะครับ ขั้น3นะ
優しくはできないわ。
โอเค แรงอยู่แรงอยู่ มีการ์ดป่า2ใบนะครับ น่าจะไม่ตายนะ เพราะว่าเราเพิ่ม stat เยอะอยู่ครับ โอเคไม่ตายครับ แต่ว่าป่าเนี่ยเขาก็ยังฟรีอีก turn หนึ่งนะ ก็เดี๋ยวห้ามตีนะครับ ลดเกรดแล้วก็แช่ไว้ โอเค
そこまでよ。
โดนล็อกทั้งมือนะครับ <laughs> ทีมเรานี่บอกเลย สายหยุดครับ
下がりなさい、悪党。
โอเค ตาหน้ารู้เรื่องครับ ulti มา2นะ น่าจะเก็บได้หมดนะครับแบบนี้ ก็เดี๋ยวผมต้องห้ามตีนะ เดี๋ยวผมห้ามเป็นดัดแล้วกัน แล้วก็ ulti เอมิเลีย ulti โกเทอร์ครับ มา บินหมดไหม
そこまでよ、悪党。
เรียบร้อยครับ เดี๋ยว <laughs> เอมิเลียนี่แรงจัดนะครับ โอเค ส่งป๋า
霊装キャスティフォル第一形態。
เรียบร้อย
バイバイ。
ก็มาครับ ทีมที่2นะครับ เราก็เจอทีมเฟสเหมือนเดิมนะครับ มา แต่ว่ารอบนี้ไม่มีพี่เคียวนะ มีเป็น elizabeth นะครับ กับ King ฮาร์เลควินมาแทนนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวผมเล็งเป็นป่าไว้ก่อนนะ แล้วก็อีกใบนึงเนี่ย ผมขยับการ์ดเอมิเลียไว้แล้วกัน โอเค
いい標本になりそうだ。
โอเคครับ ห้ามโจมตีนะ เขาน่าจะเหลือใช้ skill เกราะเอมิเลียได้อย่างเดียวนะครับแบบนี้ ก็เดี๋ยวผมใช้น้องแรมนะครับ เคียโร่แล้วก็ buff เกาห้ามตีทิ้งไว้ครับ มา
優しくはできないわ。
นิ่งๆไปก่อน นิ่งๆไปก่อน เดี๋ยวเราน่าจะต้องรับ damage จากป่าแน่นอนนะครับ turn หน้า แต่ว่า
諦めるのはまだ早いです。はあ。
turn หน้านี่เราหนักหน่วงอยู่เหมือนกันนะ ต้องแช่นะครับ elizabeth เนี่ยจริงๆปล่อยไปได้นะ เดี๋ยวผมแช่ดัดนะครับกับ King ไว้นะ ป่าเนี่ยไม่ต้องแช่ครับ เพราะว่ามันเข้า turn ที่ไม่สามารถทำอะไรได้อยู่แล้วนะ ก็เดี๋ยวผมลดเกรดก่อนนะครับ แช่ King แล้วก็แช่ดัดนะครับ โอเค
そこまでよ。
elizabeth นางฟ้าเนี่ยปล่อยไว้ก็ได้ครับไม่เป็นไรนะ
下がりなさい、悪党。
ส่วนป่าเนี่ยเข้า turn 3เราทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
下がりなさい、悪党。
โอเคการ์ด merlin มาแล้วนะ
失礼。
ก็เดี๋ยวผมน่าจะใช้ merlin ให้ครบเลยนะครับ3ใบนะรอบนี้ ทำให้เขาเก็บเกรดไม่ขึ้นด้วยนะครับ
素晴らしい。
ป่าตายไปเลย โอ้โหได้อยู่ครับไม่เป็นไร โล elizabeth นะ เอาจริงโลมาแบบนี้นี่ <laughs> ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผม ulti merlin ไปเลยแล้วกันแล้วก็แช่ทิ้งไว้นะครับ2ตัวเหมือนเดิมมา
この私に立ち向かう気か。
ไล่ โอเคเรียบร้อยครับ ป่าบินไป1 ชีวิตนะ
下がりなさい、悪党。下がりなさい、悪党。
ตาหน้าถ้าเกิดเขาไม่มีสตันนะครับก็น่าจะเคลียร์ทางกระดานได้นะกับน้องเลียนะครับ
失礼。
諦めるのはまだ早いです。
โอ้โหเขามีฮะไม่เป็นไร พอการหลุดเพราะว่าการหยุดเราก็เยอะนะครับมา เดี๋ยวผมก็ เคลียร์โล่ไปก่อนนะครับแล้วก็ใช้ merlin 2ใบเหมือนเดิม
優しくはできない。いい標本になりそうだ。
เรียบร้อยครับ โอเคเหลือแค่ elizabeth นางฟ้านะครับวันนี้
そこまでよ、悪党。
เรียบร้อย 130,000 นะครับ Victory โอเคครับมา โอ้โหรอบนี้ศัตรูได้เปิดก่อนแล้วนะครับบอกเลยว่าถ้าโดนเปิดก่อนแบบนี้ <laughs> น่าจะหยาบนะ เพราะว่า turn ป่าเนี่ยมันก็มาไวขึ้นอีก1 turn ด้วยนะครับ โอ้โหเขาเล็งตัวหลักเราเลยอันเนี้ย
失礼。
น่าจะไม่รอด merlin โดนพี่ดัดเก็บ เอ้ยไม่ตายโอเคได้เรื่องครับแบบนี้ ก็เน้นโจมตีป่าเหมือนเดิมนะครับก็เดี๋ยวผม buff merlin ไปเลยแล้วกันเอาให้มันแรงๆหน่อยครับมา
うん、いい標本になりそうだ。素晴らしい。
แรงๆหน่อย merlin โอ้โหป่าเขาถึกไปแล้วนะแต่ไม่เป็นไรคิดอีกแง่หนึ่งครับคือเขาเผาการ์ดในมือป่าไปแล้วนะเพราะฉะนั้นการ์ดป่าเนี่ยก็จะน้อยนะครับในมือ
俺から逃れる術はない。
โอเคใช้ท่าไม้ตายไม่ได้นะครับไม่เป็นไร มาก็เดี๋ยวผม buff เกานะครับ stun แช่ไป2 turn นะแล้วก็น้องเอมิเลียเนี่ยเดี๋ยวผม ควรลดเกรดไหมควรนะ แต่ผมว่าเขาน่าจะยังทำอะไรไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมรวมไว้ก่อนแล้วกัน
これでどうだ。
โอเค โอเคครับ <laughs> เหลือการ์ดใบเดียวนะ merlin โอ้โห merlin ไม่มานะครับไม่เป็นไร ไงเราก็หยุดโจมตีได้2 turn ครับ
俺から逃れる術はない。
เดี๋ยวเซลดิสเนี่ยผมต้องแช่ไปก่อนนะไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาลดเกรดทุก turn นะครับแล้วเราทำอะไรไม่ได้นะโอเค ไม่เป็นไรครับได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหการ์ดป่ามาอีกแล้วนะ เซ็งมากก็เดี๋ยวผมลดเกรด แล้วก็ จริงๆผมว่าอันนี้การ์ดป่านะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมรวมไว้ดีกว่า แล้วก็เคลียร์การ์ดไว้ครับมา
おやすみ。そこまで。
โอเคได้อยู่ได้อยู่
お優しくはできないわ。
การ์ดไฟไหม้เรานี่ <laughs> มันเยอะไปแล้วนะจริงๆ ไม่เป็นไรครับ turn หน้านี่เราผนึกได้หมดเลยนะขอแค่อย่าตายในฮิตนี้ โอ้น้องเลียอดทนไว้น้องเลียน้องเลียขอฮิตเดียวฮิตเดียว ฮิตเดียว โอเคใส่เกาอ่ะได้อยู่ได้อยู่ ลดเกรดนะครับ ห้ามตี แล้วก็แช่ไว้นะเซลดิสเลยครับ
そこまでよ。
โอเคตาหน้าได้ ulti 2ตัวนะเดี๋ยวมาดูว่าเก็บได้หรือเปล่า
下がりなさい、悪党。
แต่ว่าไฟบนหัวเราเนี่ย <laughs> มันจะเยอะไปแล้วนะจริงๆ ก็มาครับ ulti เอาจริงผมอยากให้การเอมิเลียเหลือเยอะกว่านี้นะเดี๋ยวผมขยับนี้ดีกว่า แล้วก็ ulti ไปครับ ตายไหม
そこまでよ、悪党。
โอเค ส่งแขกโกเทอร์ เรียบร้อยครับศัตรูยอมนะ โอเคครับสำหรับคลิป PVP วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับในโหมด 4-4 นะครับกับทีมเผ่าไม่ระบุนะซึ่งผมบอกเลยเพื่อนๆทีมเผ่าไม่ระบุตอนนี้นะครับเอามาเล่นได้จริงๆนะถึงแม้จะเปิดหลังเนี่ยถ้าเกิดเราโชคดีนะครับต้องบอกว่าเราโชคดีระดับหนึ่งนะไม่โดนเก็บตายใน turn แรกนะครับก็ยังมีโอกาสส่วนที่จะกลับมาชนะได้เหมือนกันนะ ซึ่งทีม meta ปัจจุบันตอนนี้นะครับผมบอกเลยแพ้ทางทีมเรามากๆนะครับถ้าได้เปิดก่อนเนี่ยเราแทบจะเป็นฝ่ายคุมเกม ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยแทบจะไม่ได้ขยับทำอะไรเลยนะครับกับทีมนี้นะก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの裏。